โดนแจ้งมาว่า มีเหตุร้าย
เหตุด่วนเหตุร้ายเหตุด่วนว่าฉันได้ยินมันเหมือนกัน โอเค
อ่ะใช่ไหม
อัดไว้
อะไร
ตำรวจที่ไหนแต่งตัวอย่างงี้ว่าตัวม่วงมาอยู่เนี่ย
<laughs>
โอ้ยแต่ภาพสวยนะ
คิว คิวจะแสบตา คิวคือ คิวคือแสบตาโหมด
คิวคือแสบตา ใครทำไฟฉายให้มึงอ่ะทำไมไฟฉายไม่กากไงคือ อ๋อไม่ใช่ระบบแสงมัน dynamic แต่คือทำให้จอมึงสว่างเพื่อเห็นที่มืดเลยเหรอเออฉลาดดีนะ สามารถกด F ได้นี่ไง มึงไม่สามารถเพื่อแสบตาโอ้โหแต่ตัวมึงโคตรโอ้โห มึงดูจอกู้ดูจอกู
โอ นี่คือสว่าง กูเห็นนี่สว่างใช่ไหม ไป
มึงตัวอะไรเนี่ย มึงเทพแสงอาทิตย์หรือเปล่า
โอ้
เข้าบ้านมาแล้วโอ้โหเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย
แล้วกูจะเปิดไมค์ไว้ทำไมเนี่ย
เออ
กูเดินไม่ได้
มึงว่าต้องเดินเข้าไปไหมกูว่าเขต activate คือในพื้นห้องเว้ยเชื่อกูไหมเอาไป activate อ๋อนี่ไง อ๋อ มีเมือกด้วยเนี่ยมีเมือกสีดำด้วย break down break down เอามาลงมาเบรกไม่ได้มึงไม่สามารถใช้มือเหลี่ยมๆของมึงทำได้เราคงต้องไปหาของมา ทำให้เมือกดำๆมันหลุดแล้วมั้ง มันบอกไป jump scare นะเกมเนี้ยมันเตือนไว้อยู่กูว่าต้องโดนสักทีหนึ่ง
ไม่ใช่กูดับเองวะ วัด
เออใช่เออ โอ้ ไปแล้วไม่รอดแล้วตำรวจ
เอาจีจีแล้ว
กลับไปในเมื่อตายแล้วก็ไม่ต้องอยู่ก็ได้เว้ยกลับก็น่าจะดีกว่า
หมดธุระแล้ว
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ <laughs> กูว่าตะกี้กูเห็นมันยืนตรงนี้นะ กูว่ากูเห็นอยู่นะ Interact โอ้ขวาน I always come back
เอ้ย
นี่ไง ไป
The man behind the slugger
เปิดเลย นี่
เอามันหายไปเลยอยากเอาขวานไปเฉาะหน้ามันซะหน่อย
โอ้แย่ มันเอาไฟฉายดับ
ไฟฉายดับทำไม
<laughs> เอ้าแล้วมันไม่อยู่ในห้อง โอ้
มันได้ยินเหมือนกัน
โอ้ มันได้ยินเหมือนกันมันมีรูด้วยอ้าวแย่แล้วมึงเข้าถิ่นศัตรูอย่างนี้โดนแล้วเว้ย
แล้วตัวโคตรสว่างเลย
โอ้ย เงาอะไรเนี่ยทำไมมันมีเงาอะไรแปลกๆวะ อ๋อตัวอักษร
ถ้าคุณเห็นไปแล้วคุณจะหันหลังกลับมาไม่ได้
ขอบคุณที่บอก อันนี้คือเฮลหรือเปล่า ทำไมกูเห็น hell ทางตัน อ๋อ hell เป็น enter โอเค
เราจะให้นะ <laughs>
hell <laughs> เป็น enter เออ เอ๊ะรูปเหรอ ไม่น่าใช่ ให้สำรวจสถานที่โอ้โหสถานกูว่าเขาวงกตอย่างนี้กูว่าโชโดนแล้วแหละ
ตำรวจ
อ้าวคนนั้นหาย
ไม่มึงดีกว่ากลัว
โอ้โหตัวมึง
นี่
แสบตาใช่ไหม เหี้ยตัวมึงแม่งแบบสีส้มเลย
เออแสบตาต้องเปิดปิดไฟบ่อยๆแสบตาที่ผ่าน
โอ้เขาวงกตกูเกลียดมากเลย มึงว่าผีเดินยัง
เดินอยู่
ลองเลาะไปเรื่อยๆเผื่อ นี่ใช่เปล่ามัน
แต่คือ กูจะรู้สึกว่ามันรู้นะ
เฮ้ย นั่นอะไรเหลี่ยมๆลองมาดูไหม แท่นพิธีนี่ เออ โอ้โห มัน <laughs> ดูโง่มากเลย เอาให้กูหา อ๋อ โอเคเราต้องไปหา สิ่งมีชีวิตขนาดเล็กมาเพื่อเผาในแท่นบูชา โอ้โหหาได้เนี่ยนะกลัวตอนนี้ผี activate ด้วย แน่นอน ผีติดแล้ว ผีติดแล้วเว้ย แล้วมีเสียงแล้วอ่ะ
เนี่ย ตา ลองดูไหม
ไหนผีเอ้ยได้กดชิปวิ่งได้
ได้ตัวหนึ่ง นั่นดูดิ จะได้ตัวหนึ่งลองไปเผาดู
ลองดิ พอปิดไฟปุ๊บเป็นโคตรมืดอ่ะ เนี่ยเหรอ ว้า อย่าอ่ะ
โอ้ เอาตัวดูดไปเลย
อ๋อนี่ไงอยู่นี่อยู่นี่มีคนอยู่นี่ อุ้ย
เออ กูเจอตัวอะไรไม่รู้นัด กูเจอตัวอะไรไม่รู้
<laughs> ไอ้มันสูงเกินอ่ะ
นัดมันมีตัวใหญ่ด้วยนะ
เห็นแล้วก็ตัวที่อยู่ข้างบนอะ
มาเลยกูแล้วมาเลยกูแล้วมาเลยกูแล้วอ้าว
<laughs> เสียงดีมากเลย
โอ้ยยังวิ่งโคตรเร็วเลยสัตว์วิ่งเร็วมาก
ใช่เหรอ แต่เรากดชิปได้นะ
วิ่งเร็วกว่าเราอีก
เรากดชิปได้เว้ย
เราก็ชิก็ไม่ช่วยเว้ยไม่ช่วยหาเลย
อุ้ย โอ้
กูชิมันไม่ช่วยเลยเว้ย
<laughs> ไปยังวะ อุ้ย ไปไปอย่าโผล่อย่างนี้กลัวกลัวนะกลัวไปไป อุ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยผีสปอนต่อหน้ากูเฮ้ย โอ้ โอ้อืม กูได้อีกตัวนะ
หาไม่เจอ
เผาละ เอ้ยได้แล้วมีแค่3ตัวมีแค่3 ตัว
อ๋อ
จอสว่างขึ้น
อ๋อ
โอ้ไอ้สัตว์ตา
อ๋อ
โอ้ย
เอา
จอสว่างแต่บอกว่าจบแล้ว โอ้ เอากลับบ้านแล้ว โอเค ไม่ดินี่ที่ไหนเนี่ย The Forest หรือเปล่า เออแมปสวยดิ
ต้นไม้ตายหมดเลยอะ
ต้นไม้เหี่ยวหมดแล้ว มันตันอะไปได้วะไปได้ เออตันแล้วไปได้ ไปได้ ถูกทางใช่ไหมเนี่ย เอ้า คอมพิวเตอร์เกมเอ้า ฮะ คือ ช่วยเสร็จไหมหรือยังไง หรือกูตายด้วย โอ้ อ๋อเราช่วยเด็กได้ เราไอในบ้านนะ กูว่าจำสแก กูว่าเตรียมละนิดนึง <laughs> อะไรวะ
อันนี้เสียง Siren Head หรือเปล่าครับ
เอ้ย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  เอออ่ะอ่ะอ่ะ
อ้าว
เอ้า
จบเลยไม่ให้กูดูเลย
เอาแล้วมึงก็โดนกินอย่างเงี้ยนะ เออเออเมือกประหลาด
<laughs>
เออน่าจะใช่ มันคือซากศพมันถูกปกคลุมด้วยดวงตาประหลาดไม่มีหลักฐานว่า ใครเป็นคนทำสิ่งนี้ อ๋องั้นคือไอ้ดำๆรอบบ้านแล้วก็ไอ้ก้อนๆนี่คือ มันกลายเป็นแบบ นั่นไปแล้ว เออโอเค
รับแขกมาในบ้านมึง
<laughs> คนรับแขกเลย แล้วยังไงคือจบแล้วกดออกให้เลยไหมหรือจะว่าผู้กลับ หรือยังมีต่อ
ออกเกมเลยเสียเวลา